รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Welcome to the club, like what up? I'm such a big shot. I'm so pumped up, back from the thrift shop. I found a French it's so damn frosty that people like damn that's cold, that's honky. It's so damn frosty that people like damn that's cold, that's honky.
สนับสนุนโดยแป้งดีมอนเต้ โทร 02 238 8999 ซันเลิฟรีสอร์ทแอนด์สปาจังหวัดนครปฐม โทร 084 706 5984
โอ้ร้อนก็ร้อนเนี่ย นัดกันไว้ก็ยังไม่มาสักที โอ้ย late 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 โอ้ย นี่นะถ้าไม่สวยอย่างที่บอกไว้นะ โอ้ เออ โอ้ late จังเลยเนี่ยวันเนี้ย ดูขาเขาสิน่ะ โอ้โห โถนึกว่าใคร ตุ๊กตาคนเดิม
ใช่ค่ะ อืม
นี่คนรู้ไหมพิธีกรเขาบอกผมว่าพิธีกรคู่ผมวันนี้
ทำไม เออ
สวย
สวย
สูง
ถูก
ขายาว LS
นี่ไง นี่คุณต้องบอกเลยว่านโยบายของรายการเรานะ จะไม่เปลี่ยนตุ๊กตาอย่างแน่นอน
เดี๋ยวนโยบายเรามีรายการเรามีนโยบายด้วยเหรอ
มีนโยบายเพราะว่าตุ๊กตาได้ขีดเส้นใต้ไว้เลย ขีดคาดไว้แดงๆเลยว่าห้ามเปลี่ยนตุ๊กตา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมโอเค
แต่เดี๋ยวนะก่อนที่จะมาพูดถึงพิธีกรเนี่ย คือนักตุ๊กตามาที่นี่
ครับ
ซึ่งมันก็อยู่ไกลจากห้องของตุ๊กตามาก รถก็ติด ร้อนก็ร้อนแต่งหน้าก็ต้องมานั่งแต่งบนรถแล้วแบบเธอฉันหิวข้าวมาก แล้วมันไกลไกลมากแบบฉันไม่โอเค
นี่ หยุดบ่นก่อนผมบอกเลยว่าวันนี้ร้านนี้เนี่ยมันไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่เราเชื่อนะร้านนี้อาหาร
อืม
อร่อยมากการันตีหลายสถาบันเลยนะน้องตุ๊กตา
ให้กี่ดาว
โอ้ยเขาบอกว่าให้5 ดาวเลยนะ
เลิศ
ได้ยินมาว่าตุ๊กตาชอบสเต็กใช่ไหม
ชอบชอบมากชอบมาก
กระดูกชอบแท้ไหม
ชอบ
เฮ้ยผมบอกเลยหลังครัวกระดูกเยอะ
จริงดิ
ขนมเค้กกาแฟสดเพียบผมบอกเลยว่าข้างในเนี่ยสวยมากจัดร้านดีต้นไม้เยอะอากาศร่มเย็น
อ่า อืม
แล้วเชื่อเลยว่าถ้าตุ๊กตาเข้าไปเนี่ยไม่หยุดนิ่งแน่
ต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นร้านที่ตุ๊กตาชอบต้องถ่ายเซลฟี่ได้ด้วย
ๆใช่ผมเชื่อเลยร้านนี้จัดสวยจริงๆ
จริงเหรอ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
ทำไม
ไปข้างในดีกว่า
ไปสิ
นี่จริงๆผมหิวแล้วนะตุ๊กตามาช้ามากเลยอ่ะ
นี่ถ้ามันไม่โอเคนะถ่ายรูปไม่ได้ฉันทุบเธอเลยนะ
เอามาตามมานี่เร็ว
เออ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 
มาเร็ว มานี่มานี่ตามมานี่มา
เออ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  โอ๊ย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  ร้านสวยมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่
นี่บ้านเจ้าของร้านปะเนี่ย
ไม่ใช่ร้านอาหารที่ผมบอกไว้ไง
จริงดิ รอ
อืม
โอ๊ยเธอ นี่ไม่ ถ่ายรูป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 
อะไรจะเอาอะไร
น่ารักมากเลยอะฉันชอบอ่ะ
ใช่ใช่สวยสวยสวย
โน่นโน่นต้องไปอยู่ฝั่งโน้นถ่ายรูปมาก่อน
โอ้
สวยปะสวยปะ
อืม เอาแป๊บหนึ่งนะ
เร็วแล้ว
สวย
เซลฟี่ด้วยเหรอ
อ่ะ
ก็ได้ก็ได้
เดี๋ยวคือผมตั้งใจจะมานั่งข้างๆเฉยๆใช่
เออจะ ได้ได้ได้ ถ่ายมา
อ่า อ่า อ่ากดให้ถูกสินี่กดตรงนี้ เนี่ยหันหน้าด้วยเออ
โอ้ย โอ้ยร้านน่ารักอ่ะต้องบอกเลยว่าถ้าแบบ เด็กนักศึกษานักเรียนหรือว่าเป็นครอบครัวเนี่ยต้อง happy เพราะว่ามารู้สึกว่าแบบเอ้ยนึกว่าเหมือนบ้านอ่ะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่แบบเป็นร้านอาหารที่เราต้องคิดว่าแบบเออชอบเหมือนพ่อแม่พามาแล้วแบบน่าเบื่อ
ใช่คือผมเข้ามานั่งนี่นะรู้สึกว่าแบบสบายใจมากอยากจะนอนหลับเลยน้องตุ๊กตา
ฉันอยากเข้าไปดูข้างในอยากไปดูเมนูอาหารมากเลยอ่ะ
อ๋อ
เอาเก็บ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 ไปได้ไหมไปได้ไหมไป
ทำไมรีบจังอะ
มาโหฉันหิวข้าวเถอะ
เฮ้ยผมบอกเลยข้างในเนี่ยแต่งสวยมาก
จริงเหรอ
คือนอกจากอาหารจะอร่อยแล้ว
ไปเถอะไปเถอะฉันอยากไปแล้วว่า
เออ โอเคนี่คือจะไม่สนใจอาหารเลยใช่ไหม
It's so damn frosty that people I cannot go that honky. I can see the but I'm such a big shot. I'm so pumped to be back from the thrift shop. I saw my friend. It's so damn frosty that people I cannot go that honky.